สวัสดีท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนหาเหรียญ ชาแนล คลิปนี้ช่องคนหาเหรียญ ชาแนล ก็จะนำเหรียญที่ทางช่องมีความสงสัย มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมไปพร้อมๆกัน ชมแล้วท่านผู้ชมพบเจอหรือไม่ พบง่ายหรือพบยาก ได้เก็บหรือไม่ได้เก็บ คลิปนี้เราจะมาพูดคุยกัน ถ้าหากว่าพบเจอเหรียญที่ทางช่องของเราสงสัย คอมเมนต์มาให้ดูหน่อย มาให้รู้หน่อย หรือจะไลน์เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกัน เบอร์ไลน์ก็ศูนย์ หกสาม เจ็ดหนึ่งสอง ห้าสองหกหก นะครับ ส่งรูปมาประเมินราคาก็ได้ถ้าเหรียญเราชอบ เหรียญในคลิปนี้เราสงสัย เราก็เลยมาทำคลิปให้กับท่านผู้ชมได้ดูได้รู้ว่าเหรียญนี้เป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการรบกวนเวลาท่านผู้ชมนะครับ ดูเหรียญแรก เหรียญที่เราสงสัย คือเราสงสัยอะไร เราสงสัยว่าเหรียญนี้ปีพศนี้ เป็นปีพศที่ผลิตน้อย หรือว่าเป็นปีพศที่ยังไม่ได้ให้ใช้หมุนเวียน เพราะอะไรครับ เพราะว่าปีพศนี้เราพบเจอน้อยมากนะครับ ตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนมาถึงปัจจุบันเดือนกรกฎาคม เราคัดเหรียญมาหลายแสนนะครับ หลายแสนบาทนะครับ ตามที่เราแลกเหรียญมาคัดแต่ละวัน วันหนึ่งวันหนึ่งก็สามรอบรอบละหมื่นสองหมื่นก็ตกอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นบาทแต่ละวันที่เราคัดเหรียญ แต่เราพบเจอปีพศนี้ของรัชกาลที่สิบเนี่ยแค่สามเหรียญนะครับ ส่วนมากก็จะเจอปีหกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก แต่ปีพศนี้ ปีหกเจ็ด เราเจอแค่สามเหรียญในระยะเวลา ครึ่งปี นะครับระยะเวลาครึ่งปีตั้งแต่มกราจนถึงกรกฎา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็อยากจะถามท่านผู้ชมเหมือนกันอยากจะถาม เอฟ ซี ท่านใด คัดเหรียญ พบเจอเหมือน ช่องของเราหรือเปล่า เหรียญปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดของรัชกาลที่สิบ พบเจอเยอะหรือพบเจอน้อย หรือไม่เจอเลยหรือเจอเยอะ เป็นจำนวนมากหรือเก็บ หรือไม่เก็บอย่างไร นะครับก็สามารถไลน์มาพูดคุยกันได้ เบอร์ไลน์ ศูนย์ หก สาม เจ็ด หนึ่ง สอง ห้า สอง หก หก นะครับ แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ ก็มาเข้าเรื่อง ในช่วง ของ การพูดคุยเกี่ยวกับเหรียญชนิด หนึ่งบาทของรัชกาลที่สิบปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทำไม พบเจอน้อย ผลิตน้อยหรือว่ายังไม่หมุนเวียน อย่างเช่น ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกก็เช่นกัน ตอนแรก ต้นปีเราก็พบเจอน้อย เราก็คิดว่า เป็นเหรียญที่ผลิตน้อย แต่ปัจจุบัน พบเจอเป็นจำนวนมาก เหรียญปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกของรัชกาลที่สิบ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเหรียญนี้ปีพศนี้ ตั้งแต่เดือนมกรา เป็นต้นมา ไม่พบเจอเลยจนมาถึงเดือนกรกฎาเนี่ยมาพบเจอสามเหรียญ นะครับก็เลยมีความสงสัย จะพาท่านผู้ชมมาดูมีความสงสัยว่า เป็นเหรียญผลิตน้อยหรือเปล่า ถ้าเป็นเหรียญผลิตน้อย ก็ต้องเก็บ นะครับ ทำไมถึง มาถามท่านผู้ชมมาถาม เอฟ ซี ถ้าหากท่านผู้ชม แสดงความคิดเห็นว่า เป็นเหรียญที่ผลิตน้อยก็โอเค เราก็จะได้เก็บ ถ้าท่านผู้ชมว่าเป็นเหรียญที่ยังไม่ นำมาหมุนเวียน ก็ไม่จำเป็นต้องไปเก็บ เดี๋ยวอีกประมาณ เดือนสองเดือนหรือว่าปีหน้า ปี หกแปด ก็อาจจะออกมาเยอะ นะครับเพราะว่า ก็จะให้ หมุนเวียนแล้ว นะครับก็มาดูอีกเหรียญหนึ่ง นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยังเก็บไว้อยู่นะครับ ยังเก็บไว้อยู่ก็มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งเก็บเหมือนกันนะครับ ที่แสดงความคิดเห็นเข้ามา ตอนนี้ เอฟ ซี ท่านก็อยู่อยู่จังหวัดจันทร์นะครับ เก็บอยู่สองเหรียญนะครับ ก็ เอฟ ซี หลายๆท่าน ท่านผู้ชมหลายๆคนนะครับ ถ้าชอบเหรียญถ้าเก็บปีพศนี้ก็แสดงความเห็นมาทางช่องคนหาเหรียญ ชาแนล ได้นะครับ นี่เราก็มีแค่สามเหรียญเก็บไว้ก่อนนะครับ เก็บไว้จนถึงสิ้นปีนะครับ ถ้ามีการออกมาหมุนเวียนก็จะพบเจอเป็นจำนวนมากนะครับ สิ้นปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยังไม่เห็นอีก ก็ยังรอดูอีกนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ้าสิ้นปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยังไม่เห็นเลย ยังไม่พบเจอเลย รบกวนกองกษาปณ์ทีนี้นะครับ รบกวนคณะกรรมการกองกษาปณ์ขอข้อมูล หรือว่าไปซื้อตำรามาดูนะครับ ไปซื้อตำรามาดูจำนวนการผลิตเหรียญรอสิบตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบันนะครับ ก็จะได้ความจริง จะได้ความจริงนะครับ ว่าเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นเหรียญผลิตน้อย หรือเป็นเหรียญที่ยังไม่ใช้ในการหมุนเวียน ก็เป็นเหตุที่ให้พบเจอน้อยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาท่านผู้ชมนะครับ ใครคิดว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ผลิตน้อย ก็คอมเมนต์เข้ามา ใครคิดว่าเหรียญนี้ยังไม่ได้นำมาให้ใช้แบบหมุนเวียน ก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ พูดคุยกันสำหรับคลิปนี้ ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ พบกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ